สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮามาพาคุณยายมาซื้อของเตรียมไปบ้านลูก 8 ซื้อติบข้าว ซื้อสาด ซื้อกะต่าเนาะ ไปฝากเขา ซื้อติบข้าว ขอบใจหลาย
ๆ ฮู้แล้ว เอฟซี
เอฟซี
ตายแล้ว สาวงาม
ก็สวย
ขอบคุณค่ะ เอาขนมไหม
ขนม
เออ ยังขนม
ลืมขนม
ซื้อของเตรียมไปบ้านลูก <laughs> เอาหยังแน่วะ ซื้อขนม อย่าถือเองมันหนักว่าซั่น บ่อยากให้ข้าถือ ย่านมันหนัก มื้อนี้อากาศฮ้อนพี่น้อง เราจะเดินทางอีกไกลประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจะฮอด เดินทางกลับอีกประมาณ 2 ชั่วโมง ประมาณใด ซื้อติบข้าวแล้วก็ซื้อขนม ซื้อสาดนี่ สาดน่ะซื้อแล้วอยู่นอกเนาะ มีแต่ออกไปแล้วก็เอาไปเลย ออกไปนี่พี่น้อง ไป ตอนนี้บ่ายโมง ไปฮอดพุ้นประมาณอยู่ <laughs> ทีแรกว่า 2 โมง ประมาณอยู่ประมาณ 3 โมง บ่าย 3 บ่าย 3 มาบ่าย 4 โมงเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิพ้อเขาหรือบ่ ลองรอไปเบิ่งนำกันค่ะ กว่าสิฮอดค่ะ อีกบักโดน นั่งรถเหนื่อยไหมคะ ยังบ่ได้ฮอดซื่ออยู่ค่ะ
เพราะว่าแต่เข้ามา บ้านหนองคอนน่ะ 3 กิโลได้ฮอด
3 กิโลบ้านหนองคอนนั่น
ใกล้แบบนี้
บ่ได้มาพี้นะประมาณอยู่ 2 ชั่วโมง
อีก 2 ชั่วโมง
ไม่ รวมๆ ประมาณ 2 ชั่วโมง
อีก 2 ชั่วโมง หันกลับได้ไหม
หันกลับไม่ได้แล้ว จะครึ่งทางแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
กลับ ถามหนูสามรอบแล้ว ใกล้ถึงหรือยัง <laughs> ยังค่ะ อีกสองสามหมู่บ้านข้างหน้า
คุณยาย
แต่ว่าหมู่บ้านหนึ่งนะห่างกันนะ ห่างเยอะค่ะ เนี่ยเหมือนที่บ้านที่ผ่านมานั่นแหละ ก็จะเห็นหมู่บ้าน แล้วก็
ลุงนี่ให้บ่าวรอนมาคนเดียว พูดเล่นค่ะ พูดเล่น
ผมก็มาไม่ถูก
มาไม่ถูก
โอ้ รถเบียด ถ้ามาคนเดียวก็หลงคือว่าแหละค่ะ บ่เคยมาก็ได้
มาไม่ถูกเนาะ
แม่น
ดีแล้วล่ะ
และจังหวัด คันให้คุณอาพามา โอ้ ย่านหลงแถวนั้นอยู่ ย่านบ่ฮอดบ้านเขาอยู่ หนูก็เลยพามาแทน แต่ว่ายังอีกไกลอยู่นะ อีกสองสามหมู่บ้าน ด้านหน้าก็จะเป็นจุดสุม จุดสุมแล้วก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้านนากระลึง บ้านอะไรนี่แหละ
ไปฮอด
ก็สิฮอด ถึงบ้านแล้วก็ยังสิมีทางเลี้ยวเข้าบ้านเขาอีกได้ประมาณอยู่ 3-4 กิโลนี่แหละ ประมาณ
3-4 โล
ประมาณนั้น ประมาณซื่อๆ ต้องมาเบิ่งว่าไกลส่ำใด ตอนนี้ใกล้สิฮอดหมู่บ้านเขาแล้วพี่น้อง อีกประมาณอยู่
เพื่อนฝูงอยู่ไหนโลดแหละ
อีกประมาณอยู่บ่ไกลปานใดหมู่บ้านข้างหน้า แล้วก็ฮอดหมู่บ้านเขาแล้ว แล้วยังบ่ฮอดหมู่บ้านเขา ฮอดทางเข้าหมู่บ้านเขา
ไปอยู่บ้านเฮาไปตอนนี้ก็ยังอึดอัดพอแฮง
เนาะ
เขาเคยอยู่แนวนี้เนาะ แต่แสงเขาอยู่นั่นแหละ
ใช่แล้วเจ้า เจ้าคือบ่ถาม
เขาไม่มีช้อยไง เขาต้องอยู่
เออ ของเจ้าของมันมีความสุขเลย คนอื่นมีความทุกข์
<laughs> อะไรกัน โอ้ จบ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ
สาธุ
<laughs>
สาธุ
ใกล้สิฮอด แต่ว่ายังบ่ได้ฮอดเด้อ ยังอีกทางเข้าหมู่บ้านเขา บ้านข้างหน้าก็สิเป็นทางเข้าหมู่บ้านเขา แล้วก็สิเข้าหมู่บ้านเขาอีกประมาณสองหมู่บ้าน จั่งฮอดบ้าน บ้านที่สองเป็นบ้านเขา แต่ก็บ่ไกลเท่าไหร่ค่ะ น่าจะหมู่บ้านเมื่อกี้มาบ้านนี้แหละ แต่ไม่ บางทีก็อาจจะไม่ถึง บักขี้ดื้อ บักขี้ไห้ แถวนี้มีห้องน้ำบ่วะ อ้าว แล่นไปหาเขาแล้วนั่นนะ อ้าว ฮู้จักกับเขาบ่ อันอยากไปเข้าห้องน้ำ สิไปเข้าทางใดเนาะ เอ้า ฮู้จักเขาแล้วบัดนี้ บ้านลูก 8 พี่น้อง
ไปปลุกโลด บักคำลุก
เออ ใส่ได้แล้ว นั่นเลยค่ะคุณยาย
ของใส่สุมาทีเดียวไม่อยากมาอีก
เป็นไงยาย
สบาย
สบาย
มากเลย
คุณยายถามหนู
สุด
แสดงว่าครอบครัวนี้เขามีบุญจริงๆ เนาะ
ใกล้ถึงหรือยัง ใกล้ถึงหรือยัง รอบ 2 รอบ 3 ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม รอบ 4 ใกล้ถึงหรือยัง เรื่องถังกินเหล้าเนาะ กว่าจะมาฮอด
ดูลูกชาย
นี่นะคือบ้านลูก 8 พี่น้อง โดนๆ เฮามา บ่ได้มาตั้งแต่สิได้เลย เออ บ้านเขาก็แอมแล้วแหละ ฮะ
ชื่อแน่ได้บอกว่าเพิ่น
ลืมชื่อแล้วซ้ำ ลืมแล้วซ้ำ
หลานสาวพามาพี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่เพิ่นไปไสบ่
รู้โลด
แม่เพิ่นไปไส อ๋อ ไปแหย่ไข่มดแดง
ใส่เสื้อเนี่ยเด้อ ใส่ลูกนะ ไปทางใดเบิดพวกลูกๆ นะ
ป๊าด อีขี้ไห้กับบักขี้ดื้อนี่นะ ใหญ่ปานนี้ละติ
อันนี้ครอบครัวลูก 8 พี่น้องเอ้ย บ่แม่นฮอดเก้าเลยบ่
บ่มีแล้ว เขาว่าคือว่าทำมันแล้ว
เออ ทำมัน
ทำมันแล้ว
ครั้งแรกเลยที่เฮาได้มา
ตัวนี้ไปไสฮะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
บ้านไส
แม่ไปไส
แม่อยู่ไหนคะ ใครให้เงินคะ
แม่ไข่มดแดง
แม่ไปแหย่ไข่มดแดง
ไปแหย่ไก่บ่
ย่านไปแหย่ทางนั้นแหละ
สบายดี สบายดี โอ้ น่ารัก
น่ารักค่ะ ยูกิหัวหยอง โอ้ย
อยากไปเล่นกับเขานั่นน่ะ
เห็นเขาสบายดีก็สบายดีเนาะ
ฮู้จักเขาซั่นบ่ ฮู้จักเขาแล้วหั่นนะ พูด อันนี้เป็นบ้านลูก 8 โอเคพี่น้อง
เขาก็ลืมไป เขาเคยไปยังไปดำนาบ่ เขาไปดำนาหรือไปเกี่ยว
เห็นครั้งแรกนะ
ไป
เพื่อนน่ะ
ไผ
พวกนี้แหละ
ไปดำนา
อ๋อ ไปดำนาเนาะ
เอาหนมไหมลูก เอาหนมไหมคะ
เดี๋ยวหาเข้าห้องน้ำก่อนหนูก็ได้เบิ่ง
แม่ไปแหย่ไข่มดแดง
ไปทางใดวะ หนูสิหมุนป่าหมุนดง
มาจักโมงอีนาง
ห้องน้ำมันก็บ่มี
ไปตามแม่มา
สอง สี่
คนไม่ครบ
เออ ไม่เป็นไรจ้ะ
เห็นหกคน
ไอ้ หนูก็อยากเจอเขาเหมือนกันนะคุณยาย
อยากเจอเหมือนกันเนาะ
เคยเห็นแม่เด็กน้อยบ่
แม่เด็กน้อย
แม่นเหี่ยวงูทางใดเนาะ
เขารู้หรือเปล่าว่ามานี่เนาะ ไม่รู้
เขาไม่รู้หรอก
ไปตามเจอไหมจ๊ะ
เอาของมาให้
ไปตามเจอไหมคะ ตาม
ไปตาม ไม่รู้ว่าไปตามที่ไหน
เออเนาะ ก็ไปหาใคร
เออ ว่าโดยนายจะพออีก
เออ
เดี๋ยวขอไปตามก็ได้ ให้ตีไปตามเลยว่า ไปเหมือนว่าคนเดียว
ชอบกินดีโดปีโป้
เขาชอบกิน
ใช่ เด็กส่วนมากมันจะชอบกิน
เดี๋ยวหลานไปตามไปจ้ะ
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ประมาณสัก 10 นาทีจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
แต่บ่รู้ว่าจะเห็นหรือบ่
หาไข่มดแดงมากินบ่
ตามหาแม่
หรือหามาขาย
โอ้ย หามาขายมีเงินจ้ะ
โอ้ พาไปตามลองเบิ่ง โอเค พี่น้อง ไอ้ผัวกำลังไปตามเมียว่าซั่นเนาะ
บ่เห็นสองคนลูกก็ได้ บ่ สองผู้ใหญ่น่ะไปไสก่อ อยู่บ้านบ่ อยู่นำปู่นำย่าบ่
ผู้หนึ่งไปเฮียนได้ตัวนี้
ไม่ใส่รองเท้าให้ลูกเหรอ
ผู้หนึ่งได้ซะ
เดี๋ยวไปเหยียบอะไรคะ
เอา สบายดีพี่น้อง สบายดี
พาคุณอาวกับคุณยายมา
สบายดี
ไกลไหมคะคุณยาย
ไกลค่ะ
มาโลด
กินข้าวก่อนนั่นแหละค่ะ มาเป็นมื้อๆ ก็สิฮอด นี่ก็สิเป็นบ้านเพิ่น เออ แอ้มแล้วทางเทิง แอ้มแล้ว ครับ เป็นปีแล้วมั้งบ่ได้มานี่ ปี 2 ปีนะ ปีกว่า 2 ปีแล้วบ่ได้มา เฮือนเพิ่นก็ยังแอ้มบ่แล้วปานใดดอก แอ้มเฉพาะพอได้อยู่ นี่นะคะ เฮือนลูกแปด มาในรอบปีกว่าเนาะ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
แซ่บ
อะไรขนมกับหยังของคุณยายเพิ่นมาให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดินทางไกลอะไรเมื่อย ตอนนี้แม่มา พากันมาแต่แย่ไข่มดแดง
ลำบากแล้ว
ขนาดเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นติดตามซุมเจ้านี่ เพิ่นยังมาฮอดเฮือนฮอดซานซุมเจ้า ถือว่าบุญหลายแหละซุมเจ้า เขาเรียกว่าบุญพาเนาะ บุญนำพา ได้มาเจอกันเนาะ แต่เพิ่นก็ยังมีข้าวต้มขนมแล้วก็เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อติบข้าว ซื้อสาดสองผืนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าแม่นมีที่ซังแหน่นั่นสิหนักๆ จังหน่อย
ที่ยายให้ 5,000 จำได้ไหม
เคย
จำได้ จำได้ โดย โดย
ที่ยายให้ 5,000
โอ้ คือเอาง่ายๆซะ ผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณกับซุมเจ้า
โดย
แล้วมื้อนี้บ่ฮู้เพิ่นสิให้จักพันอีกนี่ เพิ่นก็สิให้คือกัน
น้อยหน่อย น้อยหน่อย เพราะว่าใช้จ่ายเยอะ
ซื้อของให้แล้ว
มารอบนี้ใช้จ่ายเยอะเนาะยายเนาะ
เอาจ้ะ ใช้จ่ายมาก
เรามาเอง
มาเอง มาถึงที่
เอาคุณยายมาเองเหรอคะ
คุณยายให้เองเลย
คุณยายน่าจะให้เองนะ ออกสื่อด้วย
อาย ยายอาย
คุณยายอาย
นี่
เป็นตัวแทนยายมอบเงินให้ เท่าไหร่ฮะ
ให้น้ำพ่อก็ได้ ให้น้ำมันก็ได้
2,000 บาท
อ๋อ 2,000 บาท
ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้เมียหรือให้ผัว
ให้ไผก็ได้
ให้เมียเนาะ
ให้เมีย
ยายว่ะ ให้เมียเป็นผู้จับ
ให้เมียเป็นผู้จับ เมียสวย เออ
ขอบใจคุณยาย
น้อยหน่อยเนาะ
โอเค หมดแล้วพี่น้อง ตอนนั้นมาเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้
ขอบคุณนะคะยาย ขอดูฮะ ขอบคุณนะคะยาย
ขอบคุณค่ะ
คุณยาย
ยินดีค่ะ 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 จ้า น่ารักกันทั้งนั้นเลย
อันนี้
ใหญ่เบิดละลูกก็ได้
แบ่งปัน เขาเรียกว่าพี่น้องเลยเนาะ
แต่ผู้กกน่ะบ่อยู่ ผู้เอื้อยใหญ่หมู่น่ะไปเรียน
คนที่เพิ่นมีแบบว่า
เหลือแต่น้องเนาะ
คนที่เพิ่นมีแบบว่า
สี่ห้าคน หกคนไหม
กว่าเฮาเพิ่นก็แบ่งปัน
นี่ก็จะเป็นครอบครัวลูก 8 เฮาก็บ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง
ก็ดีใจพี่น้องเลยเนาะ เฮามื้อนี้ก็
เฮือนกำลังบักใหญ่
พาเพิ่นมาให้ครั้งแรกคือกันที่เฮามาฮอด
มื้อนี้ก็พาคุณยายกับคุณอามาถึงที่แล้ว ถึงจุดหมายแล้ว ก็สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเอื้อยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันค่ะ